นะฮะของทุกท่าน ความอดทนนะฮะที่ท่านได้ซ้อมมาเป็นเดือนนะครับ นอกจากนั้นก็จะเห็นได้จาก แม้จะมีสภาพอากาศนะฮะในตอนไปรำที่หน้าย่าโมที่ตัวจังหวัดนะฮะไม่ว่าจะเกิดฝนตกฟ้าร้องหรือลมต่างๆเนี่ยท่านก็ไม่ท้อถอยองค์ประจำจังหวัดนครศรีมา แล้วก็วันนี้ก็ได้ มารำบวงสรวงนะครับบูชาคุณย่าโมองค์ประจำอำเภอโนนสูงแห่งนี้ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็อยากให้ ความพร้อมเพรียงความสมัครสามัคคีแบบนี้นะคงอยู่กับอำเภอโนนสูงตลอดไปนะครับและโดยเฉพาะใน ช่วง เดือนมีนาคมนี้นะครับเราก็จะมีการบวงสรวงแล้วก็มีพิธี ในการบูชาคุณย่าโมดวงทิพย์วิญญาณคุณย่าโมประจำปีนะครับทุกปีนะครับแล้วก็วันนี้ได้เห็นถึงความสวยงามความพร้อมเพรียงก็จะติดตาตึงใจนะครับสำหรับผมนี่ก็ ประทับใจนะฮะประทับใจในฐานะที่มาได้เห็นทุกท่านได้รำเป็นปีแรกในครั้งนี้ก็ถือว่า ก็คงจะได้รำในปีถัดๆไปนะครับทุกปีเป็นประจำทุกปีนะครับก็ในโอกาสนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะทางนางรำทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้สนับสนุนนะครับในการซ้อมรำแล้วก็ มีการรำที่สวยงามพร้อมเพรียงในวันนี้ก็ขอดวงทิพย์วิญญาณของท่านท้าวสุรนารีนะครับองค์ประจำอำเภอโนนสูงและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับได้โปรดบันดาลบุญบนบันดาลให้ ลูกหลานย่าโมชาวอำเภอโนนสูงทุกท่านนะครับได้มีความสุขกายสุขใจนะครับเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็มีโชคมีชัยตลอดไปนะครับกราบขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณท่านศิระเดชพงษ์ประสิทธิ์นายอำเภอโนนสูงประธานในพิธีขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณที่ท่านให้กำลังใจกับพวกเราครับเป็นปีแรกที่ท่านได้มารับชมการรำบวงสรวงของลูกหลานเราชาวอำเภอโนนสูง 313 ท่านก็สร้างความประทับใจให้กับพ่อบ้านของเรานะครับและก็คงจะสร้างความประทับใจเช่นนี้นะครับในปีต่อๆไปด้วยในโอกาสนี้นะครับมี ผู้ มีกำลังใจนะครับให้กับนักแสดงของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะท่านจุติมาตันดิลกตระกูลนะคะท่านจะมอบกระเป๋านะคะเป็นของที่ระลึกนะคะจำนวน313ใบค่ะให้กับ สาวสวยนางรำของเราในวันนี้นะคะ
ครับถือว่าสตรีผู้ทรงเกียรตินะครับวันนี้ท่านมาในนามของท่านสสสมเกียรติตันนิโลตระกูลนะครับก็คือภริยาของท่านนั่นเองในขณะนี้นะครับคุณชุติมาตันนิโลตระกูล นะครับพร้อมด้วยประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการนะครับหลายๆท่านที่มาร่วมในส่วนของมอบของที่ระลึกให้กับสตรีผู้ทรงเกียรตินะครับที่เป็นตัวแทนนะครับในการรำบวงสรวงท่านท้าวสุวรรณรีและเมื่อเช้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อเช้านี้เช่นเดียวกันค่ะท่านจุติมาตันดิลกตระกูลนะคะก็ได้มอบเงินสนับสนุนนะคะ
กองทุนย่าโมครับ
ใช่ค่ะจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี
ค่ะคุณรังสินีปะตังทะโลค่ะผู้จัดการโรงเรียนจุ้ยหัววิทยาคุณแม่ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2565 สมาชิกกาชาดโนนสูงมอบเงินนะคะสนับสนุนเช่นเดียวกัน 5,000 บาทค่ะและคุณอำนาจคุณกัลยามาศแจ่มกลางจากโรงพยาบาลโนนสูงมอบเงินทั้งสิ้น 1,000 บาทค่ะ
มาจากไหนครับ
ครับและตู้รับบริจาคเงินกองทุนนะครับยังตั้ง
อันนี้มัน
ค่ะ
อยู่บริเวณ
ลำสวยทุกคนเลยเนาะ
ลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุวรรณรีด้วยนะครับท่านใดที่มีความประสงค์จะมอบเงินนะครับคนละนิดคนละหน่อยตามกำลังศรัทธาของท่าน
อยู่ที่ไหนลูกอยู่ที่ไหนครับ
ทำร่วมกันกับกองทุนยาโม
อยู่ที่ไหนครับแล้วชื่ออะไรครับลูก
นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่ตู้รับบริจาคซึ่งสักครู่นี้นะครับพี่น้อง80,000
ชื่ออะไรลูก
กว่าบาท
<laughs> ลำสวยจังเลยใครซ้อมลำให้ลูก
ใช่ค่ะ 89,100
1,100 บาทนะครับก็เป็นเครือข่าย
<laughs>
นะครับเครือข่ายกองทุนพัฒนาสักครู่นี้นะครับ
ค่ะต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะที่จะมอบให้กับมือเลยนะคะ
ป้ามาจากไหนเนาะ
ครับเป็นคณะกรรมการของเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระดับอำเภอนะครับนำโดยท่าน
มาทุกปีไหม โอเคครับ ปีนี้ชุดสวยเนาะมองไปสวยมากๆเลย
ประสงค์เรียกกลางนะครับซึ่งท่านเป็นประธานเครือข่ายกองทุนและก็คณะที่เป็นตัวแทนนะครับได้มอบเงินเข้ากองทุน
นี่ <laughs> หมดเลยเป็นแถวเลยเนี่ย โอเคครับ
89,100 บาทนะครับ
หลาย คนอะไร
ค่ะถือว่าเป็นเรื่อง
คณะทำงาน
โอเคครับ
ดี
ต้องขอขอบพระคุณ
เป็นอย่างสูงค่ะ
นะครับผู้มี จิตศรัทธาในการร่วมบริจาคเข้ากองทุนในครั้งนี้ด้วยนะครับกองทุนของเราก็ก่อตั้งมานานแล้วล่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ ครับไปดูได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับแต่ก็ในทุกๆปีนั้นนะครับเราก็จะหาเงินเข้ากองทุนเพื่อเป็นกองทุนที่มีความใหญ่โตนะครับและมีเงินกองทุนเข้าปริมาณที่มากๆนะครับเงินกองทุนนี้เราจะนำมาบูรณะและก็ซ่อมแซมนะครับบริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุวรรณรีและ
ค่ะ
ลานอนุสาวรีย์ของเสด็จพ่อร.5นะครับ